โอ้โห มาหน่อยดิ อุ้ยวายอย่างเยอะ อุ้ยดอกนี้ อุ้ยดอกนี้รู้เรื่อง บอกเลยดอกนี้รู้เรื่อง อุ้ยดอกเดียวรู้เรื่อง ไม่ต้องเข้าฟรีก็ได้ โอ้โห คูณหก mega win ไปแล้ว เอาละครับกลับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบเจอกับผมอีกเช่นเคยครับกับ เอาไงไอ้หมอฮะวันนี้เราจะกลับมาซ้ำ กับเกม Garuda Gems นะฮะ วันนี้เรามีทุนมา สองหมื่น เช่นเดิม แล้วขออภัยในเรื่องเสียงด้วยนะฮะยังคง ดีขึ้นแต่เสียงผมยังไม่ค่อยดีหลังจากที่ผมไม่สบายมา สองสาม วันผม หนักอยู่ ไปครับเริ่มก่อนเลยห้าสิบหมุน ลองดู bet ร้อยมีอะไรไหมห้าสิบหมุน ขออนุญาตดื่มน้ำนิดหนึ่ง ตรงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดบ้านเราอะ หมอปรับตัวไม่ทันเนี่ยเรียบร้อยโอ้ยสวยคูณสามไป ไปต่อ ไปอีก <coughs> โอเค ไป ไป นิ่มๆนิ่มๆไปต่อ อ๋อวายตัว วายตัวมา เออ คูณสามไว้ก่อนคูณสามไว้ก่อน ต่ำๆคือคูณสามไว้ก่อนเราดูว่าจะเห็น scatter ไหมวันนี้ <coughs> ต้องขอทานอภัยด้วยนะฮะอาจจะมีไอบ้างนิดนึง ไป ไปไปไป โอ้ Garuda Gems ไปหน่อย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 ไหลหน่อยไหลหน่อยไหลหน่อย โอ้ยห้าสิบหมุนไม่มีอะไรมาขยับ สองร้อยป่ะ ห้าสิบหมุนต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย ขยับเบ็ดแล้วนะ ต้องมาแล้วนะ โอ้ยมันจะ no picture เหรอวันเนี้ยมันยังไม่มีภาพเหรอไม่ได้ดิ แล้วเห็นภาพกันหน่อยโถ ระดับ Garuda Gems เนี่ยมันเกมดีเกมในตำนาน มาปะ ไม่มา เฮ้ยอะไรวะ ไป จัดปุย โอ้โหมาหน่อยดิ อุ้ยวายอย่างเยอะ อุ้ยดอกนี้อุ้ยดอกนี้รู้เรื่องบอกเลยดอกนี้รู้เรื่อง อุ้ยดอกเดียวรู้เรื่อง ไม่ต้องเข้าฟรีก็ได้โอ้โห คูณหก เมกาวินไปแล้ว เฮียจารูด้าเกมดอกนี้แม่งเอาเรื่องวะ เท่าไหร่อะเท่าไหร่จบกันที่เท่าไหร่มาดูกัน ไม่กดด้วยไหลไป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 อืมสาม โอเค อุ้ยดอกที่ไหลมันว่ะ บอกเลยโคตรเด็ด อีกสักดอกอะ กำไรเท่าตัวเราหนีอะ นี่ยังกำไรอยู่นี่ยังกำไรอยู่ โอ้แล้วดอกที่วายดีจัด และอย่างสวยอ่ะ หมอบอกเลย อ่ะสองร้อยแตกมาแล้วเราต้องขยับ ตีเลยแล้วกันปะ ลุยเราขยับโดดไปเลยทีละสองทีละสองไปเลยปะ วัดใจอ่ะหมอขอแค่ฟรีเดียวน่าจะรู้เรื่อง เซนส์มันบอกเซนส์มันบอกว่าเดี๋ยวมา มาหรือเปล่าเนี่ย โอ้หล่นได้ป่าวะ การูด้าไม่ค่อยเห็นหล่นเท่าไหร่อ่ะน่าจะยาก วัดหล่นได้หรอการูด้ามันจะมี scatter หล่นนะเนี่ยไม่มี ขอสามตัวตรง ไอ้ลูกหมอ สามตัวจะให้หมอหน่อย เฮ้ยโอ้โหไหลเป็นน้ำเลยเหี้ยจะหมดแล้วนะเมื่อกี้ได้มาคืนแล้วนะพอสี่ร้อยปุ๊บไหลรัวๆเลยนะ โอ้ วายสวยโอเคคุณสามมีอีกไหมอืม คูณอีกหน่อยก็ไม่ได้แล้วคูณหกอะไรเงี้ย ขอนอกแบบเมื่อกี้อีกสักรอบหนึ่งถอยเลย ยกทัพกลับบ้านเลย เฮ้ยฟรีเกมไม่มีจริงๆเหรอแข่งโป๊กเลยเหรอ แต่ข้างนอกได้อยู่นะ ฟรีเกมไปไหนแค่เนี่ย นี่ผมยังไม่เห็น scatter จริงๆเหรอวะ โอ้ยมันหล่นลุ้นยากอะผมไม่ผมไม่ชอบลุ้นสองตัวเงี้ยมันลุ้นยาก คือเรารู้อยู่แล้วในใจว่ามันไม่หล่น ถูกปะ สามตัวตรง สามตัวตรง ไปต่อเดี๋ยวขยับลดหน่อยลดหน่อย สองร้อยสองร้อยกลับมาสองร้อยสักรอบมา เฉีย เข้าเบ็ดสองร้อยก็ได้มา <coughs> มาหน่อยดิ เฮ้ย free game ไม่มาเลยจริงๆเหรอแข่งโป๊กอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้แข่งจริงแข่งเกินแข่งเกินแข่งเกิน เกินแข่งเกินรับไม่ได้แข่งเกินแข่งเกินแข่งเกิน โอ้ โอ้ อุ้ย โอ้ยเอาอีกแล้วคูณหกแล้ววายสวย โอเคคูณหก ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้ได้ต่อต่อชีวิตต่อชีวิตไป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  ต่อชีวิตหน่อยต่อชีวิตหน่อยอ้อง ไปต่อต่อลูกต่อ เอาทุนนับหนึ่งใหม่นับหนึ่งใหม่ แต่ผมจะไม่เห็น free game จริงๆเหรอวะหรือผมจะต้องกัดฟันวัดที่ bet สี่วะ สี่สิบ สี่บาทอะไร สี่ร้อยมันต้องวัดที่สี่ร้อยบอกว่าวะผมดูทรงแหละเดี๋ยวรอรอดู รอดูว่าหมดยี่สิบสี่หมุนนี้เหลือทุนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมวัดแม่งเลยลางสังหรณ์ผมบอกว่ามันจะมา อือหือ โอเควายตัวได้ไหมคูณสามก็ยังดีโอเคคูณสามก็ยังดีบอกแล้วคูณสามก็ยังดี เวนไปสวยๆหนึ่งดอก เออมันยังไม่สุดว่ะการูด้ามันยังไม่สุดว่ะ ผมปรับเลยดีกว่าว่ะผมไม่รอละ หกร้อยก็ยังไงอยู่สี่ร้อยก่อนมา มา ออิน แม่งความรู้สึกมันเหมือนจะมาหลายรอบแล้ว ลางสังหรณ์มันบอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไม่มาที free game สักหน่อยเถอะ เฮ้ยสองตัว เฮ้ยไอ้เหี้ยตะกี้สองตัวตาลาย <laughs> จ้องจนตาลายแล้วหมอโอ้โห โอ้ถามจริง ถามจริงพี่ โอเค โอเค ไป ไปครับ โอ้ยเชี่ย ไปไหนหมดวะเนี่ยภาพกู เอ้ยโอ้โหเอาอะไรเนี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บเดียว นี่แหละกลับเข้ามาเลยเข้าฟรีเลยคอยดูนะกลับเข้ามาเข้าฟรีเลย เอามาเข้าฟรีเลย มันดีดกูออกจากเกมกลับมาเข้าฟรีเลย น่าจะเน็ตมีปัญหาอย่างนี้ไปลุยเออกลับมาเข้าฟรีแม่งเลย ฟรีดิฟรีไม่ฟรีกูหมดอะนะกูไปอะนะ โอ้ Garuda Gems นี้กลับมาซ้ำนะเนี่ย อุ้ย เอออย่างนั้นมีไววะอุ้ยเคไม่ได้โอ้โหไม่ถึงคูณหก แต่คูณสามก็โอเคก็หมื่นกว่าเนี่ยกลับมาเท่าทุนกันเห็นนะ ดูดิกำไรนิดหน่อย เดี๋ยวถ้าขึ้นสามหมื่นผมเลิกดีกว่าแม่งแข็ง ผมไม่ไฟละ แม่งแข็งเกินดูดิแข็งจัดเลยอุ้ยสวยดอกนี้ ถึงป่าวะ โอเคผมยอม โอเคสามหมื่นห้าถ้ากำไรหมื่นห้าผมยอมเพราะมันแข็งมากคุณผู้ชมวันนี้กำไรเกมมันแข็งถ้าผมฝืนผมหมดเนี่ยเล่นต้องเย็นให้เป็นอะ เล่นให้เป็นเย็นให้เป็นกำไรมากกำไรน้อยคือกำไรยังไงวันนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามแล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับแจกเครดิตฟรีหรือกิจกรรมอะไรที่ผมจะเอาเครดิตมาแจกให้ลูกค้าเล่นหรือนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามสมาชิกในกลุ่มเนี่ย ติดตาม ช่อง YouTube เอาไงเอาหมอไว้แล้วเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย